นิทานฮิปโปแม่ลูกผจญภัยหาอาหาร วันหนึ่งฮิปโปแม่กับลูกน้อยอาศัยอยู่ในป่า ออกเดินทางหาอาหารด้วยกันทั้งคู่เดินไปเรื่อยๆ จนถึงริมแม่น้ำสายน้ำใสแจ๋วสะท้อนเงาของต้นไม้ใหญ่ ลูกเอ๋ยน้ำในแม่น้ำเย็นชื่นจังเลย ฮิปโปแม่กล่าวพร้อมกระโดดลงไปแหวกว่ายอย่างมีความสุข ลูกฮิปโปน้อยอยากจะเล่นน้ำตามแม่ แต่ยังไม่กล้าจึงถามแม่ว่า แม่ครับแล้วเราจะหาอาหารได้จากไหนครับ ลูกเอ๋ยอาหารของเราไม่ได้มีแค่ในน้ำนะลูก ลองมองไปรอบๆสิ ฮิปโปแม่ตอบพลางชี้ไปยังพุ่มไม้ใกล้ๆ ทั้งคู่เดินเข้าไปในป่าพบผลไม้หลากหลายชนิด เช่นมะม่วงมะขามและกล้วยสุกงอมฮิปโปแม่สอนลูกน้อยให้เลือกกินผลไม้ที่สุกแล้ว และไม่กินผลไม้ที่มีพิษ ลูกเอ๋ยเราต้องระวังสัตว์อื่นๆในป่าด้วยนะลูก ฮิปโปแม่เตือนลูกน้อย ครับแม่ ลูกฮิปโปน้อยตอบรับ ระหว่างทางพวกเขาเจอกับงูเห่าตัวใหญ่ลูกฮิปโปน้อยตกใจกลัวฮิปโปแม่จึงบอกให้ลูกน้อยอยู่นิ่งๆและค่อยๆถอยออกมา ลูกเอ๋ยเมื่อเจอสัตว์ที่อันตรายเราต้องใจเย็นและหาทางหนีที่ปลอดภัย ฮิปโปแม่กล่าว ลูกฮิปโปน้อยจำคำสอนของแม่ได้จึงทำตามที่แม่บอกทั้งสองเดินออกมาจากป่าอย่างปลอดภัย สุดท้ายฮิปโปแม่กับลูกน้อยก็หาอาหารได้มากมาย พวกเขากินอาหารอร่อยๆริมแม่น้ำด้วยความสุขและกลับบ้านอย่างปลอดภัย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าแม้ฮิปโปจะเป็นสัตว์ใหญ่แต่ก็ต้องระวังอันตรายในป่าและต้องเรียนรู้ที่จะเอาตัวรอด นอกจากนี้ยังสอนให้รู้ถึงความรักและความผูกพันระหว่างแม่กับลูกอีกด้วย